สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องช่างไหมครับ EP นี้มาตรวจเช็ครถอยู่ บ้านหนองแสงนะครับ อยู่ติดภูเขาเลยครับตอนนี้ ลูกค้ากำลังไถนาตมอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ พี่น้องอาจจะสงสัยนะครับ ว่าน้ำมาได้ใส่ครับ ผมก็สงสัยคือกันครับ <laughs> บ่แม่นนะครับ คือว่าพื้นที่ตรงนี้ติดคลองน้ำนะครับ นั่นนะครับคลองน้ำ แล้วเพิ่นก็มีน้ำบาดาลพร้อมนะครับ บ่แม่นน้ำฝนนะครับ เป็นงานของเขาเลยก็ว่าได้ครับ L4018 ครับ ลุยน้ำลุยโคลนครับ แล่นไปปันปูอะ <laughs> แล่นในขี้ตมไหม ครับผลงานครับ นี่พวกผมเข้ามาตรวจเช็ค คุ้มบุญใจนะครับ เช็คหลังประกันครับ ครั้งที่สองนะครับ ทางคูโบต้าจะมีการตรวจเช็คนะครับรถใหม่นี่จะเป็น1 5 12นะครับ1เดือน5เดือนแล้วก็12เดือนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นคุ้มบุญใจอีก2ครั้งนะครับ แล้วก็ เบิร์ดครับ ต่อไปลูกค้าจะโทรแจ้งเองนะครับ ถ้าลูกค้าที่ใช้บริการนี่อย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวตรวจเช็ครถจะเข้ากัน ตรวจเช็ครถจะเข้ากัน เอาสร้างด้วยทดสอบ
อันนี้เลย
คันใหญ่ไปไหมแล้วพ่อตาอะไรอยู่นั่นนะ ทำงานต่อเลย ฟังเสียงแต่จากบาดรู้ ฟังเสียงแต่จากบาดรู้
อยากว่าอะไรปะ
ไหน ก็พูดเลยเว้ย <laughs> เสียงแต่ไหม โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe นำนะครับเด้อ ช่องช่างไหมสายป่าพาไปทัวร์ครับ ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวมีโอกาสสิมาถ่ายเราไหม เสี่ยเหี่ยวอ่ะ โอเคครับ สวัสดีครับ
คลิปนี้ได้ถึงเงินได้ต้องสู่ห้างสูงว่าได้ไหม